สวัสดีครับ พบกับผมรูนี่เพนียดซิ่ง หลังจากที่ห่างหายไปโดน แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ได้พามาเฮ็ดเพนียดครับ ผมพามาเฮ็ดวาว หลังจากที่ผมบ่ได้เฮ็ด โอ้ เป็นรวมเป็น10 ปีครับ นี่ตัวแรกตั้งแต่พุ่นละเมื่อวานสิขึ้นบ่ ตอนนี้กำลังติดครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการติด ตะกี้สิใช้เป็นกระดาษปูน ถุงปูนเก่า ตั้งกับถุงพลาสติก แต่ซุมื้อนี้เขาทันสมัยแล้วครับ ใช้เป็นผ้าร่ม ทนแหน่ บ่ขาด ถูกน้ำตก เวลาเล่นตกน้ำตกหยังก็บ่เสียหายครับ แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วจักสิขึ้นบ่ขึ้นครับ ติดกาวไว้จักหน่อย ครับ เดี๋ยวไปพ้อกันตอนแล้วเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวจั่งใดจั่งค่อยติดตามครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนการติด นี่คือติดเรียบร้อย ใส่สายซุงแล้วเรียบร้อย ติดสนู เดี๋ยวผมจั่งสิลองมาลองเทสสนูให้เบิ่ง อันนี้ผมติดวาวไปลองแล้ว มาลุ้นกันครับว่าสิขึ้นบ่